เป็นไงมันกัดอะไรไม่รู้เนี่ย จิบด้วยเนี่ย เอากระดี่ไม่น่ารอดนะเดี๋ยว เอ้ยหลุด ใหญ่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 เอากระดี่ไม่น่ารอดนะเดี๋ยว
A few moments later.
โอ้ลึกซะด้วยโอเค หนึ่งแต้มฮะ เฮ้ย มันมี ตัวได้แล้วฮะหนึ่งตัวไซส์แบบว่า กำลังดีนะ อุ้ยเกือบหลุดเกือบหลุด ตัวที่สองมาแล้วฮะ อ้าวหลุดแล้วโอเค เอ๊ะผอมแล้วนี่โอ้ย แล้วมันก็ไม่ได้กดถ่ายวู้เสียดายเลยไม่มี SHOT สวยๆเลยฮะ โอ้ มัดแบบนี้เลย ลึกลึกลึกอ๋อ แน่น โอ้ตัวนี้ใหญ่เหมือนกันเว้ย ลายแมนลายแมน เอามาด้วย ขี้เกียจเดินไปหารถละ ตกใจหมดเลยเนี่ย นั่นแหละ โอ้ สวัสดี งานนี้กูไม่เสียจัดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหวันนี้วันอะไรของเรา อัดอั้นมานานแล้ว